ใส่อีเมล ใส่เบอร์โทร ใส่ที่อยู่ของเราที่โปรไฟล์ Facebook ดีไหม เปิ้ลจะบอกว่าถ้าเราใส่ที่อยู่เบอร์โทร อีเมลลงไปใน Facebook นั้นมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะทุกคน ข้อดีสำหรับคนที่ทำมาค้าขายนะคะ ถ้าเราใส่ที่อยู่เบอร์โทรลงไป อีเมลลงไปเพื่อการติดต่อประสานงานที่ง่ายขึ้น ก็จะทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นในตัวเรามากขึ้นนะเนาะ ทีนี้ข้อเสียก็คือว่าสำหรับเราที่ไม่ได้ขายของนะคะ ไม่ได้ขายสินค้าอะไรใด ๆ เราแค่มาเล่น Facebook เปิดสร้างรายได้อะไรพวกนี้ธรรมดาเนาะ ก็จะมีปัญหาขึ้นมาคือ มิจฉาชีพเยอะมากช่วงนี้นะคะ มาในรูปแบบทำโทรมาหาเราทำผิดกฎนั่นนู่นนี่บ้างอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ บางทีก็มีจดหมายมาหาหรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็ต้องระวังตรงนี้ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็เอาออก แล้วก็มีพี่มือใหม่หลายคนถามมาว่า คุณเปิ้ลและพี่จะต้องเอาออกยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เปิ้ลจะพาเอาที่อยู่เบอร์โทรและอีเมลนะคะ ออกจากหน้าโปรไฟล์ของเรา เพื่อที่จะได้มีความเป็นส่วนตัวเป็น private มากขึ้นเนาะไปทำตามนี้กันนะคะทุกคนไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ ไปที่การแก้ไขสาธารณะด้านล่างอะค่ะกดเข้าไปเลยนะ พอเรากดเข้าไปตรงการแก้ไขสาธารณะ เขาก็จะขึ้นรายละเอียดมา แล้วก็ไปกดตรงแก้ไขนะคะ ตรงแก้ไขปุ๊บเขาจะมีปุ่มสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินอยู่ข้างหน้าที่เราติ๊กไว้แล้ว นั่นก็คือว่าถ้าเราติ๊กถูกแสดงว่าเขาจะไปอยู่หน้าโปรไฟล์ของเรานะ แต่ถ้าเราไม่เอาเราอยากเอาออกเราก็ไปแค่ไปติ๊กออกแค่นั้นเอง ไปกดตรงปุ่มนั้น พอออกไปแล้วเราก็กดบันทึกด้านล่าง พอเราบันทึกเสร็จแล้วนะคะ หน้าโปรไฟล์ของเราก็จะไม่โชว์ที่อยู่เบอร์โทรอีเมลอีกแล้ว ถ้าใครไม่จำเป็นก็ให้ไปเอาออกนะคะ ง่ายๆตามนี้เลยค่ะ สู้ๆค่ะ